รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการดูดีมีธรรมเช่นเคยนะครับวันนี้รายการของเราก็จะพยายามใช้เวลาให้มากที่สุดในการที่จะสร้างประโยชน์ให้กับคุณด้วยนะครับสักครู่กลับมาติดตามช่วงต่างๆของรายการครับ ในช่วงแรกของรายการนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงของธรรมอุทัยนะครับซึ่งเราก็จะได้มาฟังข้อคิดธรรมะดีๆจากท่านพระอาจารย์กันครับ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการดูดีมีธรรม อยู่ในขณะนี้แล้วก็ขอความสุขความสวัสดี จงบังเกิดมีแก่ญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้สร้างบุญสร้างกุศล สร้างคุณงามความดีตลอดกาลตลอดเวลา โยมภาพบรรยากาศที่ญาติโยมท่านสาธุชนได้ เห็นอยู่ในขณะนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศของวัน วิสาขบูชาโลกเมื่อวันที่องค์สมเด็จพระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงเสด็จ ประสูติจาก พระครรภ์ของมารดาวันประสูติตรัสรู้และเสด็จดับขันธปรินิพพาน ซึ่งเราท่านทั้งหลาย <coughs> ก็ได้ ต่าง เดินทางมาสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีกัน อย่างบริเวณสถานลานบุญวัดหัวกระบือแห่งนี้ เป็นที่น่าอนุโมทนาเป็นที่น่ายินดีที่ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้พาบุตรหลานพาคุณพ่อคุณแม่เข้ามา ไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนากราบขอพรหลวงพ่อโตในอุโบสถมาทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ ทำพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาเสริมบารมีมาไหว้ <coughs> องค์ทวยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคือองค์ พระพิฆเนศเทพเจ้าโชคลาภเทพเจ้าความสำเร็จที่สวนถวันลานบุญ แล้วก็ที่เก๋งจีน ซึ่งเป็นศาลาพระโพธิสัตว์กวนอิมก็มีประชาชนคนใจบุญทั้งหลาย ได้เดินทางหลั่งไหลสายทานศรัทธากันมาเป็นจำนวนมาก นะมากราบมาไหว้อธิษฐานขอพรหลวงพ่อโตในอุโบสถไหว้พระบริษัทกวนอิมไหว้ องค์พระพิฆเนศเทพเจ้าโชคลาภเทพเจ้าความสำเร็จเป็นที่น่าอนุโมทนาเป็นที่น่ายินดี นั่นนี่ภาพบรรยากาศในวันนี้ ดูแล้ว เป็นที่สร้างศรัทธาให้กับประชาชนญาติโยมสาธุชนทุกๆท่าน แล้วก็ในวันนี้วัดหัวกระบือก็ได้มี บวชเนกขัมมะเราบวชกันมาตั้งแต่วันที่30 31 แล้วก็วันที่1 3 วันนะฮะญาติโยมท่านสาธุชนก็ได้หลั่งล้นสายทานศรัทธากันมา บวชเนกขัมมะมาประพฤติธรรมมาปฏิบัติธรรมมาไหว้พระสวดมนต์มาเจริญจิตภาวนา เป็นประจำอย่างนี้ไม่ได้ขาดนี่ <coughs> เป็น กุศลศรัทธาหรือว่าเป็นการสร้างเสริมเพิ่มเติมบุญบารมีสร้างคุณงามความดีของ ญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่าน <coughs> แล้วก็ในช่วงนี้ก็ งานวันวิสาขบูชาผ่านพ้นไปแล้วแต่ว่าโยมวันที่1นะฮะวันที่1กรกฎาคมก็เป็นงาน วันกตัญญู งานพิธีบวชนาคหมู่มอบทุนการศึกษามอบทุนสวัสดิการครู แล้วก็เป็นงานแจกทาน ให้กับผู้ยากไร้อนาถา ฉะนั้น ญาติโยมท่านสาธุชนที่มีบุตรหลานจะนำเข้ามาฝากเป็นประชาบุสมบท บวชนาคหมู่ในงานวันกตัญญูบวชนาคหมู่มอบทุนการศึกษามอบทุนสวัสดิการครูหรือจะมาร่วมมารับมาเป็นเจ้าภาพ บวชนาคหมู่หรือว่า ญาติโยมท่านสาธุชนที่มีกุศลศรัทธา จะนำข้าวปลาอาหาร มาตั้งโรงทานมาออกร้านบริการญาติโยมท่านสาธุชนแล้วก็มาถวาย พระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการที่เดินทางมาจากวัดวาอารามต่างๆมาในงาน <coughs> วันกตัญญูบวชนาคหมู่มอบทุนการศึกษาก็ขอเชื้อเชิญเจริญพรนะโยม แล้วก็โดยเฉพาะวันที่1ของทุกเดือนโยม วันที่1ของทุกๆเดือนวัดหัวกระบือก็จะมีพิธี แจกทานนะฮะข้าวสารอาหารแห้งญาติโยมท่านสาธุชนที่ จะมารับทานก็เชื้อเชิญเจริญพรไปลงบัญชีได้ที่เก๋งจีนที่คุณสมบูรณ์หรือว่าญาติโยมท่านสาธุชนที่มีกุศลและศรัทธา จะร่วมสร้างบารมีเป็นการสร้างทานบารมีก็แจกทาน ก็เชื้อเชิญเจริญพรบริจาคได้ที่กองอำนวยการด้านหน้าอุโบสถนี้นะฮะหรือว่าที่เก๋งจีนที่คุณสมบูรณ์บริจาคได้ตลอดเวลา ฉะนั้นก็การไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาเนื่องในวันวิสาขบูชาก็เวลาก็ได้คุยกับโยมกับโยมมาพอสมควรฉะนั้นในท้ายที่สุดนี้หลวงตาก็ขอกราบรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัย <coughs> คือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์บุญบารมีของหลวงพ่อโตในอุโบสถวัดกระบือนี้ ขอกราบรัตนาบรมตบะเดชะพระปัจจัยและขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ขอพระองค์ทรง มีพระบรมนามัยแข็งแรงสมบูรณ์ทรงมีพระชนมายุอยู่ยิ่งยืนนานทรงอยู่เป็นเมี่ยงขวัญพวกเราปวงชนชาวไทยสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนานและขอญาติโยมท่านสาธุชนที่ติดตามรับชมรับฟังรายการอยู่ในขณะนี้ จงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร
ดูดีมีธรรม